จืบ
เต็มโบก
ใช่ไหม
อีกโบกหนึ่งพอดีเลยเจ๊สวย
หาอะไรไม่เจอ
นี่ป้าป้อนข้าวลูกปั๊บ สวยไง ใช่ไหม
คนก็สวย
นี่เป็นไงล่ะนี่สะบัดหน่อยนี่ ทิ้งทิ้งมีด
ไผ่ใหม่ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น
ไป
เคี่ย อี
สู้สักคนไม่ได้
เออ
มับ อันนี้คืออะไรครับ
มะกอก
มะกอก
มะกอกจ้า
ไม่ให้คนละกอก นี่ นี่ นี่แหละนี่แหละคลิปจะดังก็นี่แหละหนึ่ง นี่อีก อีก ไม่มีใครเห็น
ใส่น้อยแซ่บน้อย
อะไรแซ่บอะไรเข้าไปครับ
โคเลโคเลโคเลแล้วก็ซิมเบิง
เอา มับ
อืม ซิม
เอาซิมอ่ะ แหมเชื่อใจฝีมือดิ
ช้อนเดียวกันนี่แหละอะ
เป็นไง
อืมซิม อย่าชิมเยอะดิมันจะขาดรสชาติ
ฮะ
อืม
ชิมแล้วก็เอาลงเหมือนเดิม
โอเคครับ รัว
มีใครเห็นหรอก
รัว ใส่เข้าไป รัวโอ้สีสัน
ไม่ค่อยเผ็ดหรอกดูท่า
เผ็ดอยู่
ใช่ไหม ไม่ค่อยถนัด
เพราะว่าเส้นมะละกอมันเยอะ
นี่ไปดูกันเลย สีสันน่ากินมาก
บ่แซ่บจังไดผงชูรสห่อได้
อ้าวพอดชิมไหม
ชิมไหมลูกเผ็ดอยู่นะ
ชิมไหม
ล้างมือ
เป็นไง เป็นไงความรู้สึก
มาสิบห้าเม็ด
เอ้ย มา ส้มตำดู
โอเค
อ่าโอเคมา ป้ามา โอ้ป้าป้อนข้าวลูกอยู่ ป้าป้อนข้าวลูกครับผม โอ้กับข้าวหลายเถอะ
ไหนอร่อย
มาเด้อวันหยุด
เอาข้าวเหนียวจำเบะจำเบะ
โอ้สดอย่างเดียวเลย
เอา
อืม
ยับไปหามัน
โอ้ใหม่ๆ
เอาปาก
โอ้ยำ
ไม่รักปู่แล้ว
คำหนึ่ง
มาแล้วมา โอ้รัวใหญ่เลย มาเจ๊มา
ไหม
ตักมาแล้ว
ตักมาแล้ว
มา
เหลือแต่ซุปบักมี่แหละ
บ่
แม่ยายซีเราบ่มักบักมี
คือยังบ่มักบางมี่
เรากินบักมีแล้วยางบักมีติด
ไอ้หมวย ซุปหน่อไม้อยู่ไหน
ไม่ให้
มันหมกหน่อไม้นั่นน่ะ
อันนั้น
อันไหนล่ะป้า
อันนั้นหมกหน่อไม้
โอ้ ซุปหน่อไม้
โอ้ขนมยังน้อยเลยนะ
ถอนยังนักกีฬา ถอนยัง ถอนหรือยัง นักกีฬาเป็นไงล่ะนี่เป็นยาพิเศษอ่ะ
เกาะ เกาะไหล่แม่มึงเพื่อ
เอา
ไม่รู้ไงก็แล้ว
ว่าลูกแม่ใช่ไหม
ใช่
จ้า มาดูแตงโม แม่ก็พา
เพชร
เข้าห้องไปแล้ว
แตงแตงแตงโมอะไรนะลูกพี่
เพชร
ส่งพ่อไหม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมจินตลามา
แตงโมจินตลามาใหม่
ใช่หรือเปล่าไม่รู้จินตลานะ
เอาดูว่าแต่จะพูดว่าแตงโมตลาด
ใช่ใช่ แต่เขาไม่เรียกจินตลาแล้วเดี๋ยวนี้
แตงโมตลาดนัดมาใหม่
เขาเรียกแตงโมตอร์ปิโด
แม่ แม่แม่เขาเรียกแตงโมอะไรครับ
ตอร์ปิโด
จะไปดูต่อไปแด
นึกว่าแต่แม่จะบอกว่าแตงโมตลาด โอ้ยคนนี้เขาซุปไอ้ซุปซุปมะเขือ
สุบบอกมี่
เออ
ซุปหน่อไม้
ไม่ใช่สีบ่มัก
เฮีย
ว้าบ่ล่ะ
ไม่ให้กินน้ำดอก
โอ้ยบ่บ่ให้กินน้ำเนาะ
ไม่ให้กินน้ำดอก อืมอยากกินด้วยน่ะ
เนี่ยคนนั้นบ่
อันนั้นอันนั้นกินไม่เป็น
อ๋อกินไม่เป็น อื
ไม่ยังหนู
มอยากที่ภาค
มึงต้องรักมันเลยนะ
มีคนถ่ายให้
อืม
ต่อไปอ่ะ
ว่า
พูดยาก
กินกันเลยเงี้ย
อืม
วันนี้จะถ่ายให้
ข้าวเหรอ
ร่วง
แต่ท้องไงข้าวเหนียวมีเอาหน่อย
มาเนี่ยส้มตำเจ๊สวย
ทุกคนกินอะไรปวดท้อง
อ้วน
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว หวาน
อืม
บ้าข้าวเลยไหม
นัว
หนูอะไร
อืม
นัวลึก
ผงชูรสเหรอ
ครับ
อันนี้ต้มขาหมู
แล้วพี่ออสจะกินข้าวพี่ออสปวดท้อง
อันนี้น้ำพริก ปลาทู
หมกหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้
หมกหม้อหน่อไม้
น้ำตีนไก่
อันนี้
ต้มนมไอ้ต้มมะนาวฟักมะนาวดอง
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อพี่น้อง บ้านลูกพี่มา มาวันหยุดกินข้าวบ้านลูกพี่เด้อ จวดจวดอ้าว
เยี่ย
เดี๋ยวยังได้ล่ะ อ่ะมาบ
อื
อืมเป็นไง
หน่วยสองคำนี่มันเผ็ดจริงๆเลยว่ะ
เป็นไงเป็นไง
เอาไปเรียนดูสิ
อ๋อ โอ้ลืมลืมอืมต้องรับตอมก่อน รับรถตอมก่อน
ยังเปิดไม่ได้เลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เอาแล้วเด้อลุงเอาแล้ว
อืม
อ่า
แล้วแหวนใครมาใส่น่ะ
น่ะสวยนะ
แหวนพี่น้อยไง
เนี่ยสวยนะน่ะแหวนน่ะน่ะ
เหมือนแม่น้อยให้มา
มับ
เป็นยังไง
ค่าขนมพรุ่งนี้
เป็นไง อืมชีวิตนี่
กล้ากินเยอะปวดท้อง
ยูทูบ
ไม่มีมารยาทเลยบอกว่าหวัดดีนะบุญยังกับนะหมวยยัง
ฉันไปรับมา
ฉันไปรับมาเธออย่ามายุ่ง
มาข้าวหอม อ่ะวันนี้
ข้าวหอมยกสักเป๊กไหม
เป็นลูกอีสานวันหนึ่ง
ข้าวหอมกินข้าวหอมไหม
อ๋อคนละหอ ไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวหอมนี่
ถ่ายถ่ายรูป
ถ่ายรูปนึก
ลูกสาวกับแม่
ลูกสาวกับแม่
ไม่เอาจาก
อ๋อขี้ข้าวอ่า
นี่ใครเป็นคนตำเนี่ย
นะครับคนสวยครับ
วันนี้ไม่ใช่วันโกน
เพราะแกชื่อสวยอยู่แล้ว
อร่อยเผ็ดกินไปคำเดียวเมื่อกี้ยังเผ็ดเลย
อืมอืม
อืมอร่อย
อืม
อืมอร่อย อร่อยจริงๆครับ
กินไปคำเดียวเอง
เป็นไง เนี่ยอ๋อ bye bye เอา bye bye คำสุดท้าย
ไม่ได้เลย
เออ